Good Evening English Time by Mazda สวัสดีค่ะ
By Mazda สวัสดีค่ะ
นี่ซาร่าเวลามาที่นี่นะแนะนำห้องนี้เลยห้อง Family Room นะคะ ห้องนี้ค่ะก็จะมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็มีเตียง สอง ชั้น หรือว่า bunk bed อีกหนึ่งเตียงนะคะ รับรองว่าถูกใจครอบครัวที่มีลูกหลาย ๆ คนแน่นอน
โอ้โหเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆนะคะซาร่าก็อยากจะให้ความสำคัญในเรื่องของ Car Seat เป็นที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คาดคิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
ใช่แล้วค่ะคำว่า car seat car seat นอกจากจะแปลว่าที่นั่งในรถยนต์แล้วนะคะ ยังจะสามารถแปลว่า ที่นั่งที่ติดในรถยนต์สำหรับเด็กได้อีกด้วยค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะที่นั่งติดรถยนต์สำหรับเด็กนะคะก็ยังใช้คำว่า child safety seat child safety seat หรือ booster seat booster seat ซึ่งแปลว่าเก้าอี้เปล่าๆ ไม่มีเข็มขัดมาให้นะคะ เหมาะสำหรับเด็กโตที่สามารถคาดเข็มขัดนิรภัยของรถยนต์เองได้ค่ะ
ที่สำคัญเลยนะคะ All children under one hundred forty-five centimeters tall should use car seats or booster seats. เด็กๆที่ความสูงยังไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ควรที่จะนั่ง car seat หรือ booster seat ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับเด็กๆ ห้ามนั่งที่นั่งด้านหน้าเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะมีคาร์ซีทหรือไม่มีก็ตาม เพราะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะคะอาจจะทำให้เกิดอันตรายแก่เด็กได้ค่ะ
โอ้ยใช่เลยนี่วันนี้พูดแทนใจคุณแม่ได้ดีมาก ๆ เลย ขอขอบคุณ Mazda ที่ทำให้ยามเย็นของเรามีคุณค่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากคุณผู้ชมช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น แออัด และไม่ใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะ